ฮัลโหลกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับGEEK TiNO อีกแล้วมาในคลิปนี้นะครับเรามาวิเคราะห์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุกันดีกว่าดูเหมือนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุนะครับที่แฟนๆวันพีซนั้นค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกันเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในคลิปนี้นั้นเราจะมาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ต่างๆเกี่ยวกับผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุกันเอาตามจริงนะครับเรื่องของผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุเนี่ยมีการถกเถียงกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก่อนที่อาจารย์โอดานั้นจะเฉลยว่าแชงค์นั้นไปขโมยผลไม้ปีศาจนี้มาจากรัฐบาลโลกซะอีกคือตอนแรกผมค่อนข้างที่จะรู้สึกเฉยๆในเรื่องที่ว่าแชงค์นั้นไปขโมยผลโกมุโกมุมาจากรัฐบาลโลกแล้วอยู่ๆเด็กชายมังกี้ดีลูฟี่ก็เผลอไปกินผลโกมุโกมุเข้าสำหรับแชงค์ที่ไปขโมยผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุมาจากรัฐบาลโลกเนี่ยมันก็อาจจะดูเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้เพราะว่ากว่าที่แชงค์นั้นจะได้รับตำแหน่ง4จักรพรรดิโจรสลัดเนี่ยแชงค์เองนั้นจะต้องผ่านวีรกรรมมามากมายไม่ว่าจะเป็นการจัดการโจรสลัดที่มีชื่อเสียงรวมไปถึงสร้างความเดือดร้อนให้กับรัฐบาลโลกเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่าแชงค์นั้นเป็นโจรสลัดน้ำดีนะครับเขาไม่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนอย่างแน่นอนนะครับเหมือนกับพวกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนี่แหละซึ่งก็แน่นอนว่าการที่แชงค์นั้นจะก้าวไปถึง4จักรพรรดิโจรสลัดได้เนี่ยอย่างแรกเลยคือเขานั้นจะต้องไม่กลัวรัฐบาลโลกอย่างแน่นอนการที่แชงค์นั้นไปถล่มกองเรือของหน่วยข่าวกรองลับของรัฐบาลเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งวีรกรรมที่ทำให้แชงค์นั้นก้าวไปสู่ตำแหน่ง4จักรพรรดิได้ง่ายขึ้นโจรสลัดทั่วไปเนี่ยปกติก็มีหน้าที่ปล้นของกันทางทะเลอยู่แล้วการที่แชงค์นั้นขโมยผลไม้ปีศาจมาจากเรือของศัตรูเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โคตรจะปกติมากๆเพราะว่าผลไม้ปีศาจเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในของที่มีค่ามีราคานะครับต่อให้เป็นผลที่กระจอกขนาดไหนเนี่ยขั้นต่ำก็ราคาอยู่ที่ประมาณ100ล้านเบรีไปแล้วแต่ทว่านะครับสาเหตุที่ฮูฮูนั้นโดนรัฐบาลโลกลงโทษเนี่ยเนื่องมาจากฮูฮูนั้นทำภารกิจไม่เสร็จสิ้นนะครับโดนชิงผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุไปซึ่งประเด็นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าแปลกใจเพราะว่าการที่ฮูฮูโดนชิงผลไม้ปีศาจผลโกมุไปเนี่ยความผิดมันถึงขั้นกับแบบต้องไปขังคุกตลอดชีวิตเลยแหละครับเพราะว่าแม้แต่กรณีการซื้อขายผลไม้ปีศาจผลโอเปโอเปที่มีมูลค่า 5,000 ล้านเบรีเนี่ยในภารกิจนี้เนี่ยรัฐบาลโลกก็ไม่ประสบความสำเร็จในการได้รับผลไม้โอเปโอเปมานะครับและผู้ที่ทำภารกิจผิดพลาดในคราวนั้นเนี่ยก็คือโคราซอนซึ่งก็ได้เสียชีวิตไปในเหตุการณ์คราวนั้นแล้วก็เลยหาคนมารับโทษในคราวนั้นไม่ได้และอีกหนึ่งภารกิจของ CP9 ที่เกาะวอเตอร์เซเว่นก็คือไปเป็นสายลับแฝงตัวเพื่อที่จะสืบค้นหาเกี่ยวกับแบบแปลนอาวุธโบราณพลูตันซึ่งในภารกิจคราวนั้นเนี่ยใช้เวลา 4-5 ปีนะครับในการที่จะแฝงตัวเพื่อที่จะให้คนที่วอเตอร์เซเว่นนั้นไว้ใจจนในท้ายที่สุดเนี่ยกลุ่ม CP9 ก็ได้เห็นแบบแปลนอาวุธโบราณที่แฟรงกี้นั้นได้โชว์ออกมาพร้อมกับทำลายไปต่อหน้าต่อตานะครับซึ่งโอเคว่าอย่างน้อยไม่ได้แบบแปลนมาเนี่ยอย่างน้อยมันก็ถูกทำลายใช่ไหมครับคือต่อให้ไม่ได้แบบแปลนมาอย่างน้อยๆจับคนใดคนหนึ่งมาก็ได้นะครับไม่แฟรงกี้คนที่เคยเก็บแบบแปลนอาวุธโบราณพลูตันไว้หรือนิโคโรบินชาวเกาะวาร่าคนสุดท้ายที่สามารถอ่านโพเนกลีฟได้ คือว่าภารกิจในคราวนั้นของ CP9 เนี่ยนอกจากไม่ได้อะไรมาสักอย่างแล้วเนี่ยก็ยังแพ้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอย่างราบคาบแถมยังโดนหยามโดยการที่ให้พวกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยทำลายธงรัฐบาลโลกโชว์นะฮะซึ่งแน่นอนว่าการปฏิเสธรัฐบาลโลกเนี่ยมันเข้าข่ายการปฏิวัติการกบฏอะไรเทือกนี้อย่างแน่นอนแต่เพื่อนๆลองดูดิครับหลังผ่าน time skip 2 ปีไปเนี่ยกลุ่ม CP9 ที่ทำภารกิจผิดพลาดในคราวนั้นเนี่ยปัจจุบันนะครับกลายมาเป็น CP0 เฉยเลยคือเหมือนพวกร็อบรุจิทำภารกิจผิดพลาดแล้วได้รับการเลื่อนขั้นอะไรอย่างนั้นเลยตัดมาที่เรื่องราวของฮูซูฮูฮูนั้นโดนโจรสลัดที่มีชื่อเสียงอย่างผมแดงแชงคูจัดการแถมยังโดนขโมยผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุที่อยู่ในการครอบครองของรัฐบาลโลกไปอีกซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุเนี่ยมันเป็นผลไม้ปีศาจผลธรรมดาธรรมดาเนี่ยการที่รัฐบาลโลกจะสั่งจัดการกับฮูซูโดยนำไปขังคุกตลอดชีวิตเนี่ยถึงขั้นขนาดที่ผู้คุมยังบอกให้อ้อนวอนต่อเทพพระอาทิตย์เลยทีเดียวมันเป็นอะไรที่คงทำเกินไปมากๆถ้าเทียบกับภารกิจที่พวกร็อบรุจิทำผิดพลาดแล้วก็ยังเป็น CP0 ได้ต่อเนี่ยเว้นแต่ว่าผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุที่รัฐบาลโลกครอบครองอยู่เนี่ยเป็นผลไม้ปีศาจที่สำคัญมากๆซึ่งในความสำคัญของผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุเนี่ยมันก็สำคัญได้หลายแง่เช่นเดียวกันถ้าเป็นในแง่ของความแข็งแกร่งก็ไม่น่าจะใช่แต่มันจะต้องมีความพิเศษอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนซึ่งเท่าที่เราเห็นพลังแทบทั้งหมดของลูฟี่เกี่ยวกับพลังผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับถ้าหากถามว่าเกียร์2เกียร์3เกียร์4นี้ดูมีความพิเศษไหมผมก็รู้สึกเฉยๆเพราะว่ามันก็เป็นแค่ท่าหนึ่งในการโจมตีที่มีพลังทำลายล้างสูงเท่านั้นเองซึ่งผลไม้ปีศาจผลอื่นเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันอย่างเช่นผลโมจิของคาทาคุริเนี่ยก็มีพลังทำลายล้างสูงได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกุญแจสำคัญเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่การตื่นของผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุมากกว่าแต่การที่ผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุเนี่ยมันดูมีความพิเศษมากๆในสายตารัฐบาลโลกก็จริงมันก็ไม่ได้แปลว่าใครก็ตามที่กินผลโกมุเข้าไปเนี่ยจะแข็งแกร่งมากๆจะกลายเป็นจอยบอยเลยแล้วถ้าหากถามว่าใครเป็นคนกำหนดว่าให้ลูฟี่นั้นเป็นจอยบอยก็ต้องบอกว่าโชคชะตาอีกซึ่งก็แน่นอนว่าลูฟี่นั้นมีสิทธิ์ที่จะกินผลไม้ปีศาจผลไหนก็ได้และก็มีสิทธิ์ที่จะไม่กินก็ได้เช่นเดียวกันต่อให้แชงค์นั้นขโมยผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุที่มีความพิเศษมากๆมาเนี่ยแชงค์เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ผลไม้ปีศาจผลนี้แก่ลูฟี่กินตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันก็เลยทำให้มีความเป็นไปได้ว่าต่อให้ลูฟี่จะไม่กินหรือกินผลไหนก็ตามเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของลูฟี่นั่นแหละครับซึ่งการที่ลูฟี่บังเอิญกินผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุที่แชงค์เอามาวางตั้งเฉยๆไว้เนี่ยมันก็คงเป็นโชคชะตาของลูฟี่เองนั่นแหละนะครับที่จำเป็นที่จะต้องกินผลโกมุโกมุเข้าไป แล้วถ้าเกิดคิดในมุมกลับกันว่าถ้าเกิดคนใดที่ได้กินผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุเข้าไปเนี่ยจะได้เป็นจอยบอยมันก็มีโอกาสที่คนที่ไม่มีชื่อดีอยู่ตรงกลางเนี่ยกินเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับมันจะทำให้เรื่องราวของคนที่มีชื่อดีอยู่ตรงกลางเนี่ยอาจจะไม่มีความหมายใดๆเลยก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อโชคชะตากำหนดให้ลูฟี่เป็นจอยบอยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจอยบอยเนี่ยก็จะต้องมีโชคชะตาที่จะได้กินผลโกมุโกมุด้วยเช่นเดียวกันโอเคทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ความพิเศษของผลปีศาจผลโกมุโกมุกันดีกว่าความพิเศษของผลโกมุโกมุนอกจากที่จะสามารถยืดหยุ่นยืดแขนยืดขายืดคอพองลมได้แล้วเนี่ยอีกความพิเศษหนึ่งที่ไม่ค่อยได้พูดถึงกันนั่นก็คือการลดทอนความเจ็บปวดนั่นเองเนื่องจากผู้ที่กินผลไม้ปีศาจผลยางยืดเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายตัวเองนั้นกลายเป็นยางและก็ยืดหยุ่นได้ก็เท่ากับว่าผู้ที่กินผลไม้ปีศาจผลนี้เข้าไปเนี่ยถ้าเกิดโดนต่อยโดยที่หมัดไม่มีฮาคิเนี่ยก็จะไม่ได้รับความเจ็บปวดใดๆเลยซึ่งความพิเศษตรงนี้เนี่ยคิดว่ารัฐบาลโลกนั้นสามารถนำไปใช้ได้ต่างๆนานาอย่างเช่นสามารถใช้ได้กับแปซิฟิสตาที่จะสามารถทำให้ผิวหนังของหุ่นยนต์เนี่ยยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นได้หุ่นแปซิฟิสตาเนี่ยมันก็จะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับในแง่ของผิวหนังมันไม่แข็งเหมือนหุ่นยนต์แล้วและยังสามารถลดทอนความเจ็บปวดหรือความเสียหายได้อีกด้วยถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกให้นึกถึง Avenger Age of Ultron ก็ได้นะครับที่หุ่นยนต์นั้นต้องการที่จะเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะครับในแบบที่ร่างกายของหุ่นยนต์นั้นไม่ใช่ของแข็งและก็มีความยืดหยุ่นนะครับถ้าถามว่าผิวหนังของมนุษย์กับผิวหนังที่เป็นยางเนี่ยมันสามารถทดแทนกันได้หรือเปล่าอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่เคยสัมผัสตุ๊กตายางแต่ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อให้เนี่ยอันนี้เอาแน่นอนและยังมีอีกคนหนึ่งนะครับในจักรวาลมาเวลนะครับที่มีความสามารถในการยืดหดร่างกายได้นั่นก็คือริดริชาร์ดจาก Mister Fantastic Four นั่นเองนอกจากริดริชาร์ดนั้นสามารถยืดหดร่างกายได้เหมือนยางแล้วเนี่ยเขานั้นยังสามารถสร้างความยืดหยุ่นให้กับสมองเขาได้ด้วยนะครับโดยการสร้างรอยหยักของสมองนั้นเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆแน่นอนนะครับว่ามนุษย์คนใดที่มีรอยหยักในสมองมากเนี่ยคนนั้นก็จะเป็นคนที่ฉลาดมากๆซึ่งเอาตามจริงผมคิดว่ามันก็มีโอกาสที่ลูฟี่นั้นจะสามารถทำได้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าในโลกวันพีชนั้นเป็นโลกที่ไม่ค่อยสนใจวิทยาศาสตร์สักเท่าไหร่ไม่รู้ว่าความฉลาดความโง่นั้นเกิดจากอะไรกันแน่ถึงแม้ว่าพวกลูฟี่นั้นจะไม่รู้แต่มีโอกาสเป็นไปได้ว่าดร.เวกาพังนั้นอาจจะทราบเรื่องนี้ก็เป็นได้ซึ่งก็แน่นอนว่าผลไม้ปีศาจที่สามารถทำให้ร่างกายยืดหยุ่นได้เนี่ยก็คงเป็นผลโกมุโกมุนั่นแหละครับส่วนรัฐบาลโลกเนี่ยก็มีหน้าที่จัดหาผลไม้ปีศาจให้กับดร.เวกาพังในการทดลองนั่นแหละครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เวอร์เกินเพราะว่าอย่างลูฟี่เนี่ยที่ใช้เกียร์2แล้วทำให้เลือดไหลเร็วขึ้นเนี่ยซึ่งท่านี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการยืดหยุ่นภายในร่างกายเป็นหลักนะครับแต่ถ้าถามถึงความพิเศษที่ลูฟี่นั้นจะสามารถใช้ได้ในอนาคตเนี่ยแน่นอนว่าการตื่นของผลไม้ปีศาจเนี่ยจะสามารถส่งต่อศักยภาพของผลไม้ปีศาจนั้นๆเนี่ยไปสู่วัตถุอื่นๆได้ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดพลังของลูฟี่ตื่นเนี่ยลูฟี่ก็จะสามารถทำให้สิ่งอื่นๆนั้นกลายเป็นยางยืดเป็นสิ่งที่ยืดหยุ่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าลูฟี่นั้นสามารถส่งต่อความยืดหยุ่นไปให้กับมนุษย์ด้วยกันได้เลยครับบุคคลคนนั้นเนี่ยก็จะสามารถลดทอนความเจ็บปวดจากการกระทำสิ่งต่างๆได้เพราะว่าร่างกายนั้นมีความยืดหยุ่นนั่นเองซึ่งประเด็นนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆโอเคครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความพิเศษของผลไม้ปีศาจผลโกมุโกมุก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย